สวัสดีครับนะวันนี้นะครับนะเราเป็น คลิปวิดีโอแรกนะครับที่จะมาเข้าเรียนในคลาส ของผมก็คือว่า สัตตเลขบอกอนาคตนะครับซึ่งผมจะบอกคุณให้นะคุณเข้ามาเรียนคอร์สนี้เนี่ยผมจะบอกคุณให้ว่าผมให้คุณเยอะมากนะครับในราคาที่แล้วแต่ใครที่เข้ามาเท่าไหร่นะแต่ว่าหมายถึงว่ามันคุ้มมาก นะครับ นะคุณที่คุณได้มาเนี่ยนะในคอร์สเนี้ยเพราะว่าคุณจะได้ทั้งเคล็ดลับโบราณ ที่บางทีคุณไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อน นะครับคุณจะได้หลักเคล็ดลับโบราณจริงๆนะครับแล้วคุณจะได้รู้ว่าวิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่แบบ ที่โบราณเขาหวงแหนด้วยนะครับแล้วก็คุณเห็นตามตลาดเนี่ยบางทีมันจะเขาเอามาใช้เล่นหมด มันทำให้คุณไม่เห็นแก่นวิชาอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะ นำวิชาสัตตเลขเนี้ยมามอบให้กับคุณในคลาสนี้สิบสองชั่วโมงคุณถึงพริกถึงขิงแน่นอนและคุณ จากไม่มีความรู้เลยนะครับพื้นฐานจนถึงขั้นกลางเนี่ยขั้นกลางของผมเนี่ยที่ผมบอกว่าขั้นกลางเนี่ยมันสูงกว่าหนังสือทั่วไปในท้องตลาดนะผมจะบอกคุณให้แค่นี้ นะครับนะคุณจะได้เคล็ดลับหลากหลายมากทั้งดวงตัวอย่างจริงนะครับแต่ว่า ถ้าอยากได้ชั้นสูงขั้นสูงแบบเป็นศิลปะแบบทายอะไรต่างๆที่แบบแม่นยำให้มาเรียนส่วนตัวกับผมผมมีทั้งดวงจริงแล้วก็บอกหลักสถิติจริงคุณใช้สูตรของผมทำนายได้เลยไม่มีผิดพลาด เพราะผมเก็บสถิติมาแล้วนะครับแต่ว่าในคลาสนี้เราจะเรียนตั้งแต่เบสิกพื้นฐานไปเลยจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะจะไปช้าหน่อยสำหรับบางท่านที่มีความรู้มาบ้างแล้วแล้วอยากเข้ามาเรียนเสริมเนี่ยก็ ก็มันจะมีบางเรื่องที่คุณไม่รู้แน่นอนนะก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ท่านใดอยากทบทวนซ้ำก็สามารถเปิดวิดีโอนี้ดูได้ตลอดไม่ต้องมานัดเวลาตรงกับผมเพราะผมก็ไม่เวลาคงไม่ตรงกับคุณเพราะว่าผมมีลูกค้าดูดวงทุกวันผมทำคลิปวิดีโอไว้ให้แอดมินผมเนี่ยนะครับโพสต์ให้ นะครับทุกวันนะครับหนึ่งทุ่ม นะครับเขาจะโพสต์ให้ถ้าคุณสงสัยอะไรให้ถามแต่ว่าถามอย่ามาถามดวงตัวเองให้ไปดูดวงให้นะนะครับ ถามเนี่ยก็คือถามเกี่ยวกับหลักวิชา นะครับที่อยู่ในคลิปเท่านั้นห้ามไปถามโยงถึงวิชาอื่นอ่ะถามได้นะเดี๋ยวแอดมินผมจะตอบให้นะครับนะไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะคุมเพจนะผมจะบอกไว้ก่อน นะครับนะวันหนึ่งเนี่ยผมแทบไม่มีเวลานอน นะก็คืองานเยอะมากนะครับทำหลายอย่างนะครับนะอย่างที่บอกว่าประวัติผมเนี่ยเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ สิบสอง สิบสาม อันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้เฟกนะครับคือพ่อเนี่ย คุณพ่อผมเป็นข้าราชการครูแล้วตอนเด็กเนี่ยตั้งแต่ ประมาณวัยห้าอ่าประมาณปหนึ่งปสองหรืออนุบาลนี่แหละนะคือจำเอาช่วงที่จำความได้เลยว่า มีลูกค้าเนี่ยมาดูดวงกับคุณพ่อพ่อก็ไม่ได้คิดค่าครู อะไรนะไม่ได้เรียกดูฟรีก็ดู นะครับแต่ว่าจะเป็นขันครูก็คือเอาดอกไม้ธูปเทียนมาใส่จานให้แล้วก็ผมก็นั่งเฝ้าเห็นพ่อไทยเขาก็ เวลาคนจะไปบรรจุราชการไปบรรจุอะไรต่างๆเนี่ย นะครับก็จะมา จะมาขอเลิกแล้วก็หรือว่าใครจะไปสอบแข่งขัน สอบเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ชาวบ้านก็จะมาหาคุณพ่อก็บางคนก็ให้สิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่ได้เรียกค่าครูอะไร แต่ก็ถ่ายแม่นยำมากถ่ายตรงอ่ะก็คือเขากลับมาบอกคุณพ่อว่าตรงซึ่งศาสตร์เนี้ยเดี๋ยวผมจะทำอีกคอร์สหนึ่งซึ่งเป็นศาสตร์แรกที่ผมเรียนรู้นะครับในหลักวิชาในการเรียนรู้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวคุณสนใจคุณติดตามเพจได้ถ้าผมเปิดนะครับคุณก็ค่อยทยอยสมัครเข้ามากันแล้วกันหากสนใจศาสตร์เนี้ยที่ผมเรียนรู้แล้วผมเอาศาสตร์เนี้ยไปทายเพื่อนตอนอยู่ม สี่ครั้งแรกแล้วผมก็ทายว่าตามที่ที่ผมเรียนรู้มาจากพ่อเขาทายว่าจะเกิดอุบัติเหตุไม่ถึงหนึ่งเดือนมันเกิดอุบัติเหตุเปิดเทอมมา เพราะนั้นตอนนั้นสอบปลายภาคเสร็จ เปิดเทอมมามันแขนหักมาเลย อันนี้ผมก็เลยเชื่อหลักวิชาโหราศาสตร์มาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะนะครับนะผมจบปริญญาตรีและรีปริญญาโทในส่วนของ ปริญญาโทเนี่ยผมก็จะเรียนในเชิงของเกี่ยวกับการสอนนะครับอยู่แล้วด้วยแต่ว่าในคลาสเนี่ยผมจะไม่ทำเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างอะไรมากมายนะ หมายถึงว่า ผมจะสอนแบบบ้านๆสอนให้คุณเข้าใจสอนให้คุณได้มาทบทวนสอนให้คุณเป็น นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นพื้นฐานของวิชาโหราศาสตร์ไทยแต่จริงๆแล้วเนี่ย โหราศาสตร์ไทยมันเอาวิชานี้แหละไปต่อยอดจริงๆวิชานี้สามารถทายได้ละเอียดกว่าโหราศาสตร์ไทยอีกนะ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณจะได้เรียนล่วงรู้เมื่อเรียนรู้ไปเรื่อยๆจนใกล้ครบสิบสองชั่วโมงผมก็จะเอามาให้คุณทั้งหมดและก็การหาฤกษ์งามยามดีให้กับตัวเองก็จะมีด้วยในในส่วนของคอร์สนี้คลาสนี้นะนะนะครับผมต้องบอกว่ามัน มันคุ้มอ่ะมันคุ้มมากนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดที่เข้ามาก็ ฟังผมให้ดีบางทีบางเรื่องผมอาจจะบอกคุณไม่ได้หมดแต่ว่า ผมจะพยายามบอกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับเพราะว่าผมก็ต้อง เก็บไว้สอนในคลาสชั้นสูงนะครับนะต้องพูดแบบนี้นะนะครับเพราะว่าต้องให้คนที่มาเป็นลูกศิษย์ผมจริงๆนะครับนะมาเป็นลูกศิษย์ในสำนัก นะครับจึงจะกล้ามอบให้จริงๆนะครับเพราะว่าโบราณเขาเนี่ยการจะสอนโหราศาสตร์ที่ต้องถามชื่อวันเดือนปีเกิดถามชื่อนามสกุลจริงเนี่ยเพราะว่าผมจะไม่สอนคนไม่มีตัวตน บางทีก็ เราไม่รู้อะนะนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเปิดหน้าแล้วก็ต้องรู้ตัวตนชื่อนามสกุลจริงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมออกเกียรติบัตรให้ด้วยเพราะว่าผมต้อง ออกเกียรติบัตรให้คุณว่าคุณเนี่ยสำเร็จจากผมแล้วนะครับ นะแล้วก็ ในส่วนของ วิชานี้นะครับนะเดี๋ยวก่อนเข้าวิชานี้ผมจะขอพูดศาสตร์ในการพยากรณ์ในโลกใบนี้นะนะครับมีสามแบบนะครับ นะในโลกใบนี้ โลกทำนายนะโลกแห่งการทำนาย หรือสอนแบบบ้านๆกันแล้วกันนะนะครับก็หน้ากระดานแบบนี้แหละนะครับโลกแห่งการทำนายเนี่ยนะครับจะมีอยู่สาม สามแบบนะหลักๆใหญ่ๆเลยหนึ่ง นะครับ สถิตินะครับ การทำนายแบบสถิติ สอง นะครับ สองก็คือเป็นลักษณะของการทำนายแบบ อ่าเสี่ยงทาย สาม แบบจิตสัมผัสนะ อ่ะคุณว่าแบบไหนนะครับเป็นการทำนายที่ ดีที่สุดนะลองคิดดูนะครับ